ถ้ามาร้านนี้นะขาดไม่ได้เลยกระเพาะปลานี่นะเด็ดเลยนะ
กระเพาะปลาที่ร้านจะเป็นแท้เลยนะครับใหม่
ครับผม วันนี้ไม่เอาหน่อไม้นะพี่
ๆได้ครับ เลือดได้นะครับ
<laughs> ได้ครับพี่ นี่ครับ ดูความน่าทานครับ กระเพาะปลานี่บอกเลยว่าเด็ดครับ เหมาะกับหน้าหนาวเหมือนกันนะพี่นะอันนี้ <laughs> นี่
ใช่ครับ กินร้อนๆแต่ต้องกินร้อนๆนะ
ใช่ใช่พี่
ต้องเอาไปอุ่นสักหน่อยให้ร้อนๆครับ
ครับ ร้านนี้เด็ดนะฮะ วันนี้มีอะไรแนะนำบ้างพี่นอกจากกระเพาะปลาซุปเยื่อไผ่
จะมีเป็นขนมครับ
ขนมใช่ไหมอ๋อ
ขนมก็จะมีข้าวเหนียวถั่วดำ
ข้าวเหนียวถั่วดำ
ถั่วดำจะนิ่มๆเลยครับแล้วก็เป็นกายศาสตร์
อ๋อข้าวเหนียวถั่วดำนี่นะครับ
กายศาสตร์นี่สูตรโบราณเลยครับใหม่ๆทุกวัน
กายศาสตร์ อ๋อ ดูแล้วนะไม่แข็งใช่ไหมพี่นะแลนิ่มเนาะ
ไม่แข็งครับ ไม่แข็งครับ
กายศาสตร์น่าทาน
กินได้นะ
นี่เลยครับ
ลองดูครับ
นี่โอ้
แล้วก็ขนมตาล
ครับ
ขนมตาลนี่แท้เลยครับ
นี่โบราณขนมตาลครับมีทุกวันไหมพี่หรือว่า <laughs> แล้วแต่อีก
ใช่ครับขนม
อ๋อครับ
จะเปลี่ยนไปแต่ละวันครับ
ข้าวเหนียวถั่วดำกล้วยบวชชีอ๋อเป็นขนมไทยโบราณอะไรเงี้ยนะพี่นะปลากิมไข่เต่า
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ของแขก ถ้าใครสนใจมาได้นะครับร้าน
ได้ครับนายโนชชวนชิมครับ
นายโนชชวนชิมนะครับตลาดนานาเจริญนะครับโซนตลาดนัด
ใช่ครับ โซนตอนเย็น
เปิด ตอนเย็นนะพี่นะเปิดประมาณกี่โมงพี่
เปิดก็ 3:30 ถึง ทุ่มครึ่งครับ
3:30 ถึง ทุ่มครึ่งนะครับนี่ร้านนี้เด็ดหลายเมนูนะครับ
ครับผม
กระเพาะปลานี่เด็ดอย่างหนึ่งแล้ว นี่ซุปเยื่อไผ่นะครับอากาศหนาวๆ ครับพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ